สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าถ้ากรณีเห็นเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยนะฮะกำลังทำงานซึ่งอาจจะเป็นงานที่ทำออกมาแล้วยังไม่ค่อยดีนัก มีข้อผิดพลาดอยู่ ท่านผู้ฟังจะบอกเขาไหมครับ จะ feedback เขาไหม หรือในทางตรงกันข้ามท่านเองนี่แหละครับ เป็นคนที่ทำงานออกมาแล้วปรากฏว่ามีข้อผิดพลาดออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะแล้วก็มีคนคนหนึ่งเดินมาเห็นแล้วก็มา feedback ตรงๆกับเรา ท่านคิดว่าถ้าท่านเป็นคนนั้นได้รับ feedback แบบนั้นท่านจะรู้สึกอย่างไร ยิ้มแย้มแจ่มใสเปิดใจรับหรือว่ามีความรู้สึกว่ากำลังทำให้ เราเองเสียหน้าหรือเปล่า ท่านรู้สึกอย่างไรกับการให้และก็การรับ feedback แบบนี้บ้าง เรื่องราวของ feedback เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคุยกันมานานมากแล้วนะฮะถ้ายังจำได้ตั้งแต่ผมเรียนจบมานี่ก็ปาเข้าไปจะ สามสิบ ปีแล้วเนี่ยคำว่า feedback นี้มันวนเวียนอยู่ในสารบบของการทำงานของเราตลอดเวลา โดยเฉพาะในภาคเอกชนเนี่ย หลายองค์กรที่พยายามจะหยิบเอาเรื่องของระบบบริหารผลงานมาใช้นะฮะในยุคที่ระบบนี้เข้ามาในบ้านเราใหม่ๆกำลังเห่อกันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีคำว่า feedback and coaching เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบนี้ตลอด ดังนั้นองค์กรที่พยายามจะทำระบบ พี เอ็ม เอส ในช่วงหนึ่งก็พยายามที่จะสร้างวัฒนธรรม ที่จะเน้นเรื่องของการพูดคุย ongoing communication การ feedback นะฮะ การ coaching ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องให้มันเกิดขึ้นจริง แต่พอเราเริ่มนโยบายแบบนี้เข้าสักพักหนึ่งเราจะเริ่มเห็นนะครับ ใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะดูเห่อดูอยากทำดูตั้งใจดี แต่พอสักพักหนึ่งมันเริ่มกลับไปสู่สภาพเดิมก่อนที่จะมีระบบ พี เอ็ม เอส หรือก่อนที่จะมีระบบ feedback ตรงนั้นด้วยซ้ำไป กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพยายามจะสร้างพยายามจะทำมันถอยกลับเหมือนเท่ากับศูนย์เหมือนเดิม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ในระยะหลังก็เริ่มมีตัวอย่างองค์กรในต่างประเทศนะฮะที่เขาพยายามที่จะเขียนหนังสือออกมาเป็นเล่มเลยว่านี่คือวัฒนธรรมของเขาในการที่จะพูดคุย feedback พออ่านจบเนี่ยผู้บริหารหลายองค์กรก็บอกเฮ้ยนี่เลยถูกต้อง เราอยากจะเป็นแบบนี้ จะทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ แต่มันอาจจะต้องย้อนกลับมามองสภาพแวดล้อมในการทำงาน ค่านิยม ความคิดของพนักงานของเราที่สำคัญคือตัวผู้บริหารเองนี่แหละฮะ ที่บอกว่าไอ้เนี่ยดีเนี่ย ท่านเปิดใจรับเรื่องของ feedback ด้วยตัวท่านเองมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกัน ผู้บริหารบางคน ต้องเรียนว่าเขาอาจจะประสบความสำเร็จมาค่อนข้างจะด้วยตัวเขาเอง มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีอีโก้อยู่พอสมควร เวลาลูกน้องติติงอะไรเนี่ย โอ้โหโกรธฮะ เป็นฟืนเป็นไฟหน้าแดงหน้าแดง แล้วก็บอกว่าไอ้คนนี้ไร้มารยาทมากมาติเขาได้ยังไง แล้วถ้าผู้บริหารคนนี้มีนโยบายบอกว่าเฮ้ยเราต้องมีระบบ feedback เชื่อไหมครับว่าเกิดไม่ได้แน่นอนกับองค์กรที่มีผู้บริหารแบบนี้ ดังนั้นถ้าท่านต้องการจะให้ระบบนี้เกิดขึ้นจริงๆวัฒนธรรมในการคิดการทำงานของท่านต้องเปลี่ยนโดยเริ่มจากตัวผู้บริหารระดับสูงเองเลยว่าพฤติกรรมที่ต่อต้านไม่ฟังลูกน้องเนี่ยต้องหายไปเลยนะครับ บางครั้งท่านอาจจะมองสภาพองค์กรอื่นแล้วบอกว่าทำไมเขาทำได้ท่านลองศึกษาลึกๆดูสิฮะ leader ขององค์กรเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่เปิดด้วยเยาะพร้อมนะฮะที่จะรับ feedback จากลูกน้องตัวเองหรือแม้กระทั่งจากพนักงานระดับล่างด้วยซ้ำไปมีโอกาสที่จะบอกนายข้างบนเลยว่าสิ่งที่นายทำเนี่ยในมุมของเขาถ้าจะให้องค์กรประสบความสำเร็จนะสิ่งที่นายทำไม่น่าจะถูกมันน่าจะเพิ่มแบบนู้นน่าจะลดแบบนี้ซึ่งตัวผู้บริหารระดับสูงเองเขาฟังจริงๆแล้วเขาก็เอาเรื่องเหล่านั้นที่มี feedback มาหาเขาเนี่ยเอาไปใช้เอาไปปรับตัวเองจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆวัฒนธรรมการให้ feedback ในองค์กรจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าองค์กรไหนพยายามที่จะเอาเรื่องของ feedback มาใช้จริงๆเนี่ยผมว่าสำหรับในประเทศไทยเองที่เรายังอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนักกับ feedback เนี่ยนะฮะคงต้องค่อยๆเริ่มนะฮะหรือว่าเราต้องเริ่มอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะฮะขั้นตอนแรกคืออาจจะต้องให้ความรู้กับพนักงานทุกระดับก่อนว่า feedback มันคืออะไรอย่าเพิ่งใช้แต่ให้เขาเห็นก่อนว่าไอ้คำว่า feedback เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงความจริงมันคืออะไรกันแน่เพราะว่าพนักงานหลายคนนะครับจากประสบการณ์ของผมเองเวลาพูดถึงคำว่า feedback ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เขาคิดก็คือเฮ้ยนายเรียกไปด่านี่หว่าเขาจะคิดอย่างนั้นเลยนะฮะ feedback เฮ้ยมันมีแต่เรื่องร้ายๆระวังนะเข้าไปเนี่ยรับรองจัดจัดหนักนายจัดหนักอย่างเงี้ยคือเขามองแต่เรื่อง negative หรือเรื่องที่เป็นเชิงลบกับคำว่า feedback ตลอดน้อยคนมากนะฮะที่จะมอง feedback เป็น positive หมายถึงว่าเข้าไปตำหนิก็จริงแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้นจาก feedback ไม่ว่าจะเป็น feedback ในแง่บวกหรือแง่ลบจากเรื่องนั้นก็ตามเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มันเป็น feedback มันน่าจะทำให้เรามีผลงานที่ดีขึ้นได้ซึ่งตรงนี้เองอะฮะมันทำให้ความเข้าใจผิดตรงนี้ครับมันทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบ feedback ที่เราพยายามจะเอามาใช้เนี่ยมันกลายเป็นระบบที่พนักงานก็ยังคงกลัวแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันสุดท้ายระบบก็เดินไม่ได้จริงไหมฮะดังนั้นอย่าลืมนะครับต้องให้ความรู้กันก่อนว่ามันคืออะไรอย่าทำให้พนักงานตกใจกลัวแล้วก็คิดกันไปเองว่าเอ้ยสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ไม่ดีนะฮะหลังจากที่เขาเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเริ่มที่จะทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองเมื่อเขารู้แล้วเขาก็ต้องเรียกว่าต้องเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนมาปรับตัวเองเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็รับมือกับ feedback ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆในองค์กรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เราอาจจะเริ่มต้นจากการ คุยกันหารือกันเป็นทีมก่อนก็ได้นะครับโดยอาศัยเป้าหมายในการทำงานการพูดคุยกันการติดตามงานนี่แหละฮะที่มันเป็น process ปกติในการทำงานของท่านเนี่ยทุกอาทิตย์ทุกเดือนอาจจะมีการเอาผลงานของแต่ละทีมขึ้นมาแล้วก็ในห้องประชุมเนี่ยเราขึ้นได้เลยครับว่าหัวหน้ามองว่าจุดดีจุดไม่ดีของงานที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาคืออะไร แล้วก็เอาสิ่งที่เรียนไปครับที่พนักงานได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับ feedback มาย้ำอีกทีในห้องว่าตอนนี้เรากำลังจะคุยกันเราจะ feedback กันนะเพราะฉะนั้น feedback ก็จะมีเชิงบวกคือเรื่องที่ดีเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเชิงลบคืออะไรบ้างที่ต้องปรับปรุงทำแบบนี้สัก สองถึงสาม เดือนโดยอาจจะทำเป็นทีมกันก่อนคุยกันทุกคนก่อนที่จะเป็น individual หรือเป็นรายบุคคลนะฮะหลังจากที่เขาเริ่มคุ้นชินว่าเออ feedback มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเลวร้ายเนาะมันทำให้เราเห็นภาพมันเหมือนกระจกอะฮะมาส่องทำให้เรารู้ว่าตัวเองเป็นยังไงตอนนี้ต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างถ้าไม่มีกระจกส่องตัวเองเราก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นคืออะไรถูกไหมครับดังนั้นถ้าเริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคำว่า feedback แล้วเนี่ยนะฮะโอกาสจะสำเร็จก็เริ่มมาละเราจะเริ่มเห็นละลางๆแล้วนะฮะว่าตอนนี้พนักงานของเราส่วนใหญ่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเปิดใจมอง feedback ในเชิงบวกมากขึ้นละ นะครับหลังจากนั้นเราต้องลงลึกไปอีกครับขั้นตอนถัดไปคือต้องเริ่มที่จะเอาเป้าหมายในการทำงานมาบอกแล้วว่าจริงๆ feedback เนี่ยเอามาใช้เพื่ออะไรจริงๆตรงนี้ต้องบอกแต่ต้นอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าตอนที่เราใช้งานจริงๆพนักงานทุกคนจะต้องยึดมั่นเหมือนกันขณะที่กำลังจะบอกอีกคนนึงเกี่ยวกับ feedback ของงานเขาเนี่ยเราต้องยึดมั่นถือมั่นหรือว่าเชื่อแบบเดียวกันก็คือสิ่งที่เราพูดมันเป็นสิ่งที่จะไปช่วยทำให้งานขององค์กรดีขึ้น นะฮะสิ่งที่เราพูดจะทำให้ผลงานของเพื่อนเราเนี่ยดีขึ้นนี่คือวัตถุประสงค์และเจตนาของ feedback ซึ่งพนักงานทุกคนจะต้องคิดตรงนี้ก่อนนะฮะต้องมีเจตนาดีก่อนในการจะให้ feedback แม้ว่า feedback นั้นจะเป็นเรียกว่า developmental feedback อะครับก็คือเป็นลักษณะ feedback ในเชิง negative หน่อยๆเป็นการติเพื่อทำให้สิ่งนั้นดีขึ้นเนี่ยแม้ว่า feedback จะเป็นในเชิงนั้นแต่เจตนาคือต้องการทำให้ผลลัพธ์ของงานเนี่ยมันดีขึ้นถ้าทุกคนยึดเจตนานี้เหมือนกันหมดเนี่ย ความแรงความรุนแรงของ feedback มันจะเบาลงเพราะว่าเราไม่มีเจตนาจะไปทำให้คนอื่นเสียหน้าถูกไหมฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่เจตนาของการให้ feedback เป็นการที่จะไปเยาะเย้ยถากถางเสียดสีไปทำให้คนอื่นเสียหน้าไปทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เนี่ยผมว่าเจตนาแบบนี้มันไม่ถูกมันจะทำให้ระบบ feedback ขององค์กรนี้พังเลยนะครับกลายเป็นว่าเกิดการเกิดความขัดแย้งทะเลาะกันเยอะแยะไปหมดเพราะเนื่องจาก feedback ต่างคนต่างก็จะอ้างว่าเนี่ยฉัน Feedback คุณเพราะว่าอยากให้คุณทำงานดีขึ้นไง แต่ลึกๆในใจแล้วกลับกลายเป็นว่าหัวเราะเยาะเพื่อนอยู่อย่างเงี้ย เคสอย่างเงี้ยไม่ถูกนะฮะ แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยมากในองค์กรบ้านเราด้วย เผื่อพูดถึง feedback ปุ๊บเอาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะ feedback เอาให้สะใจไปเลยนะ แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเราเพื่อให้เธอสามารถจะทำงานได้ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราเลยอยาก feedback แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วน้ำเสียงที่พูดไปมันก็เป็นการเยาะเย้ยถักถางเสียดสีไปด้วย ซึ่งทุกคนก็จะฟังรู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายความขัดแย้งก็เกิดขึ้นในองค์กร feedback ก็จบครับ ใช้ไม่เป็นประโยชน์ได้แน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เป้าหมาย feedback คือเจตนาที่ดี เจตนาที่ทำให้งานมันดีขึ้นจริงๆ ทำให้เพื่อนร่วมงานมีผลงานดีขึ้น ทำให้องค์กรเนี่ยดีขึ้น ไม่เกิดข้อผิดพลาด ถูกไหมเราเห็นคนอื่นทำผิด เรากล้าเข้าไปบอกไหมล่ะ ถ้าเจตนาเราดี เราก็ต้องบอกถูกไหมฮะว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้กับองค์กรนะ หนึ่ง ลูกค้าอาจจะมีปัญหาร้องเรียนมาได้ สอง อาจจะทำให้การทำงานมันเกิดความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นผมว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หน่อยไหม คือถ้าเราเคลียร์ในเรื่องเป้าหมายและเจตนาเนี่ย ผมว่าฝั่งตรงข้ามเขา รับรู้ได้นะฮะว่าเรากำลังมีเจตนาแบบไหน ซึ่งเจตนาของ feedback ต้องเป็นเชิงบวกเท่านั้นนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ หลังจากนั้นพอให้ความรู้เรียบร้อย เปลี่ยนมุมมองเปิดใจแล้ว ดูเจตนาเรียบร้อย ทุกคนมองภาพบวกหมดละเกี่ยวกับ feedback เราถึงต้องเข้ามาเริ่มพัฒนาทักษะละค่ะนี่ ว่าคนที่จะให้ feedback คนอื่นเนี่ย เราจะต้องมีเทคนิคยังไงบ้าง ลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีสไตล์การทำงานแบบนี้เราควรจะใช้เทคนิคอะไร พูดตรงๆ พูดอ้อมๆ แบบไหนก่อน แบบไหนหลัง สิ่งเหล่านี้เรียนรู้กันได้นะครับ มันเป็นเทคนิคซึ่งเอาไปปรับใช้ได้กับสไตล์ของเพื่อนร่วมงานหรือของลูกน้อง เพราะฉะนั้นคนที่จะให้ feedback ก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ เพราะมันจะมีมุมของจิตวิทยาซ่อนอยู่ในนั้น เวลาที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกับคนอื่นนะครับ คงไม่ใช่แบบยิงกันตรงๆ โดยที่ไม่ดูว่าคนอื่นเขากำลังคิดยังไงแบบไหน อันนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะต้องเรียนรู้เทคนิคการให้ feedback อีกฝั่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้เหมือนกันคือคนที่รับ feedback พูดง่ายๆคือพนักงานทั้งหมดอะฮะในองค์กร เท่าที่ผมสัมผัสมาส่วนใหญ่เวลาเรา training เนี่ยเรามักจะ train คนที่จะให้ feedback แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครที่เรียกพนักงานทุกคนมา train วิธีการรับ feedback เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมมองว่าเนี่ยสำคัญ เพราะว่าการที่พนักงานคนหนึ่งจะเปิดใจรับ feedback เนี่ยบางครั้งเขาต้องทำความเข้าใจ บางครั้งเขาต้องมีคนมาคอยโค้ชเขานะบางในในบางคนเนี่ยเขาจะปิดจริงๆ เพราะว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้มาก่อน การที่มีคนคนนึงมาบอกว่าเขาไม่ดีอย่างนู้นหนึ่ง สอง สาม สี่ มันทำให้เขารู้สึกมันมันเสีย self อะฮะ แล้วเขาก็จะไม่ชอบ ปกติคนเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับในเรื่องพวกนี้ ดังนั้นคนที่จะรับ feedback ได้จะต้อง open minded เลยฮะ จิตใจต้องเปิดกว้าง แล้วก็ยึดมั่นเอาไว้อย่างเดียวว่าการเราเอา feedback เชิงลบมา มันเป็นขุมทรัพย์อันหนึ่ง ที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้พนักงานทุกคนจะต้องเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ให้ได้ แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนได้ไหม สามารถเปลี่ยนได้ จากประสบการณ์ของผมนี่ยืนยันได้แน่นอนว่าถ้าเราทำแบบนี้ทีๆบ่อยๆ เราจะสามารถทำให้พนักงานทุกคนเปิดใจในการที่จะพูดคุยรับ feedback กันอย่างตรงไปตรงมาได้ อันนี้ก็คือ step ที่เราต้องค่อยๆคืบไปเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการสร้างวัฒนธรรม องค์กรที่เปิดใจคุยกัน feedback กันนะฮะ สุดท้ายที่สำคัญก็เหมือนตอนต้นที่คุยไป ก็คือตัว leader ขององค์กรนี่แหละฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ เอ็ม ดี หรือทีมผู้บริหาร C level ทั้งหมดเนี่ย จะต้องแสดงพฤติกรรมในการให้และรับ feedback อย่างมีเจตนาที่ดี เปิดใจรับจริงๆ พนักงานมีข้อโต้แย้งอะไรสามารถ feedback นายได้ นายก็เปิดใจรับคุยกันตรงไปตรงมา เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแบบไหน จะทำแบบไหนไม่ทำแบบไหน เราสามารถคุยกันได้อย่างเปิดอก ถ้าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ครับ feedback ในองค์กรท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านต้องการให้วัฒนธรรมแบบนี้เกิดขึ้นในองค์กรของท่านจริงๆ ก็คงต้องค่อยๆไล่ step กันไปทีละขั้นทีละตอน อย่าเพิ่งหักด้ามพร้าด้วยเข่าโป้งเดียว แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่ม feedback กันเลย ผมว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ ก็ลองเอาแนวทางที่คุยไว้ในพอดแคสต์ตอนนี้ไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ